โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อ ตอนนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยพบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็สิมาพากันมาทำความสะอาด เตรียมตัวแบบขึ้นเฮือนใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปกันเลยบัดนี้ จักแม่เพิ่นอยู่ทางใด สบายดีเด้อเพื่อนลาตรี
สบายดี
<laughs> โดยเนาะ ไปกันเลยบาดนี้
สบายดีเด้อเบิด
สบายดีอ้ายทง
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอ้า มาทางนี้แล้วบัดนี้ สบายดีแม่ เก็บก้อนบล็อกเข้าไปไว้ในห้องน้ำ เพราะว่ามันสิฮกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาออกได้แล้วบ่นี่
เออ เขาเจ้าอันนั้น เขาเจ้าต่อกันตันไว้ ก้อนบล็อกนี่กะสิใส่แต่ห้องน้ำ เบิดนี่กะ แล้วกะบ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใด แต่ว่าเต็มบ่นี่แม่ ข่อยว่าเต็มบ่นี่ <laughs> ถามแม่ข่อยกะลาวเงียบอยู่ เฮาว่าเบิดนี่นะสิเต็มบ่นี่วะ
เต็ม เบิดนี่บ่ บ่เต็ม บ่เต็ม
เอาเพลงวิทยานะ
ฮะ
เพลง
เทิงหั่นเด้ซะ
นำพ่อแล้วยังว่าเพลงหั่นยังว่า
เออ เออ
โอ้ย มันสิถืกอีกนะ มันจับอันนี้แหละ มันคิดว่ามันสิบ่หลุดได้ มันอยู่ มันคิดสิ
มันอันนั้นได้ มันบาดมือได้เด้ฮะ
มันเป็นหยัง
ตีออกบ่ได้บ่
ยากเนาะ <laughs> ขนเข้าไปกะ
หรือว่าเอาออกบ่ได้บ่วะ ก่อแล้วคือบ่ แต่ว่ามาแล้วพัดพวก
จักแล้ว
แล้วมันเอาอันนี้เมี้ยนขายก็ได้เลย
อัน
นี้นะ แก๊ส
แก๊สนะ
เอาคนตีตี
ตีออกได้บ่
เสียงขอนตีตีออกแล้วเนาะบัดนี้ ฮะ บ่ฮู้บ่ บ่ฮู้คือกันแหละ
มันบ่แม่นเฮียบ่จ้ะ
นั่นแล้วสิเป็นวิชากร
ได้ สะดวกสบายกว่า อีกอย่างตะปูระวัง
ตะปูน่ะ อันนั้นก้นออกติ อันนั้นออก แบบดึงออกหั้นนะ เอาอันนั้นมันหั่น เอาส้น
ได้บ่
แม่น อันนั้นแหละ
ทางไหน
ดึงออก
เออ
แถวนี้บ่ได้เก็บบ่
เอามาไว้ว้าว แต่มื้อนี้สร้างเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นไปไสก็แม่
นั่นเฮินเขาพูดคุมผมพี่นะ
คุณคุม
พูดคุมเฮินเขา
อืม
เราสิตั้งเฮินมัน10มันที่10เฮินมัน10มัน10คำที่10
อืม อ่ะน้องลินมันกระปัด เขาไปปัดอยู่ทางในเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังบ่แล้วคักยังสองห้องบ่ฮู้ว่ากะโลพอบ่ ทางห้องน้องแหล่ก็เพิ่นใส่กะโหลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วทางน้องแหล่สิพาพ่อแม่พี่น้องเขาไปเบิ่งเด้อ กะ เบิ่งทางนอกก่อนเนาะ เต็มหลายตีนล้อมันแบบได้
มันอยากฮักเนาะ
เพิ่นว่าใส่หลายๆจึงแล้วไวๆ อยู่เฮือนเด็กน้อยเด็กเด็กบ่แม่นบ่ว่าแต่เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็คือกันพากันเป็นหวัดเบิด
ไปตากฝน
แล้วการให้เครื่องชีดน้ำหอมแทกนี่นะคะ นั่นนะได้
เจ้าพิษกับน้ำหอมบ่แม่นเจ้าบ่ถือกันบ่
มันเป็นวัด
อืม มื้อวานนี่ก็ไปเตาถ่านก็แข่งฝนมาทางแม่เพิ่นก็ได้ ฝนก็ตกแฮงเติบมื้อวานนี้แบบ ตก ยังหลายก้อนอยู่คนบอกก็ได้ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งน้องๆเพิ่นปัดเฮือนซ่านกันบัดนี้ บ่เคยข่าวในน้องลิ้น เอ้ยข่าวแน่วะ โดยเนาะอัน กระทังนี่ก็ แบบกระทังข้าวนี่ก็เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามื้อวานนี่ก็ฝนตกแฮง ทางบ่อนนอนของแม่น้องแหลเองก็แบบอันนั้นบ่เลยแบบมันเปียก จนบ่มีบ่อนนอนเนาะมื้อคืนนี่โดยก็เลยเอาอัน กระถางข้าวขึ้นมาไว้อยู่เทิงเพราะว่ายันฝนถึกแล้วมันสิเป็นสารพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย เอาปัดน้องลิน เกียมแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกะ ยังประมาณ2 มื้อ 3 มื้อนี่แหละ พากันปัดกวาดอนามัย ทางห้องของน้องแหล่ก็ได้ เด้ เพิ่นเรียบร้อยแล้ว แล้วมื้อวานนี้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกะทางช่างเพิ่นกะเร่งให้คือเก่า มาเฮ็ดกลางคืน มื้อคืนนี่กะเพิ่นกะมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยกะมายาแนว มาใส่ยาแนว เด้ ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สบายดีน้องละน้อย ปัดบ่ล่ะ เอาปัดโลดล่ะ สบายดีน้องดี โดย เอาสบายดีเด้อน้องลินเด้อ โดย เอาปัดล่ะ พากันอนามัยเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็สวยๆ แล้วเนาะมื้อนี้ ฟ้า 11 โมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่างก็บ่ได้มามื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นกับคาเวียกอยู่ทางอื่น เพิ่นก็มาตอนกลางคืน สิเมือละบ่ สิเมือละบ่วะ ทางแม่เพิ่นว่าสิไปอันนั้น สิไปหาหน่อไม้มื้ออื่นแล้วว่าแม่ ที่ว่าแม่แสงเพิ่นอันนั้น เพิ่นบอกว่ามาตื่มกันเนาะ
ผ้าเล่น
เบิ่งแน่ปัดนะ
อันนี้ไม้ก็มื้ออื่นโพน
ก็มื้ออื่นหั้นแหล้ว
มันก็เป็นหน่อไม้แฮมคืนบ่
แม่นบ่
มันก็บ่แซ่บ
มื้อนี้เบิ่ง มื้อนี้วันที่ 9 คือวันที่ 10 11 เออ ยังประมาณ ทางหลังกะอนามัยพิธีเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม้อิหยังก็เก็บโฮมกันพิธีเรียบร้อย มีแต่แถวหน้านี่แหล้วเนาะ จูดรถแม่เอ้ย โอ้อันนี้นะ เจ้าผัดบุถือขาดมาขาดที่เจ้าเอาเมื่อนะ
ลืมจะต่อท่านครับไม่ได้
เอาขาดมาแล้วก็กวาดกวาดโฮมกันแล้วก็ จูดบัดนี้ อ้าเสียงรถยัง
มากะมังมาเลยก็ได้อย่างนี้ก็ได้
บ่ เจ้าเสียนั่นมึงได้เสียนเอาเตาขึ้นไปดังอยู่หมองได้แม่
ได้อยู่แล้ว
ไปก็ได้น้องแล
ไปใส่เด้
สบายดีน้องแล ไอ้จะไปหาแป้งหมดก่อนแล้วที่มาต่อยด้วย
เออ
มันบ่กินนั่นนั่น ว่า อันจับไปโคกัน
ฝนสิตกอีกแล้วบัดนี้อะโก้ยเนาะ
ขึ้นมาแล้วก็เขียนแล้ว
ฝนมาอีกแล้วบัดนี้เนาะ ฝนตกตลอดช่วงนี้ เอาไปไว้ใส่แม่เป็น
ชอนอะไรในนี่แหละ
เอ้า สิยอกูดิ
เนี่ยทั้งพวก
ตั้งให้ไว้หันเลยชัว
คือว่าอยู่ในเขาเลย
เจ๊ว่าขึ้นเทิ งให้ก็ได้
สวัสดีครับ
เออเออเออ
เบิ่ง
อ่ะ พากันม้างเฮือนครัวบัดนี้ ทำบิดว่าสิม้างมื้ออื่นแหละ
ไปบอนๆ กันแล้ว
หลุดแล้วบัดนี้
นี่แม่จับขันอันนี้มัน
เด้อ มันตะกี้
มันเลยตอกลงแม่
มา
ให้ตอกตะปู
มาดิ
เอาตะปูจับ
เอาตะปูมาเต้า จะเพิ่นได้
จะปา จะปา
นี่ได้ไหม จะเริ่ม เริ่ม เริ่มใหญ่
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยทางน้องแหล่ก็ขอขอบใจทางแม่ใจดี อ้ายใจดี หรือว่าเอื้อยใจดี แล้วก็แม่พัด แล้วก็แม่แคนาดาเด้อ แล้วก็ทางพระอาจารย์เพิ่นผู้ซื้อดินให้น้องแหล่ แล้วก็บ่าวลี ลุงเฮิม แม่แสง เพิ่นละตี แล้วก็แม่ใจดีทุกๆ ท่านเลย แล้วก็โดยกะที่ฝากเงินมาทางเพิ่นละตีพร้อม แม่ทองสุกกะแบบมาซื้ออันหมอนให้น้องแหล่กับผ้าห่มเด้อ กะขอให้ทุกๆ ท่านอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน เดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยเด้อ โดยท่านเฮ็ดธุรกิจอิหยังก็ให้เจริญเจริญเด้อ โดยสาธุ จากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณา จากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็ไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี